สวัสดีครับน้าจิ้นครับน้าสวัสดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับลุงอ้วน
น้าสวัสดิ์พามาอีกแปลงหนึ่งแปลงนี้เป็นนาของใครครับ
นาของผู้ใหญ่ยับครับ
ผู้ใหญ่พยับนะฮะ
ครับ
ผู้ใหญ่พยับมีปัญหาอะไรครับนาแปลงนี้
ปัญหาข้าวดีด เยอะ
ข้าวดีดเยอะมาก
ครับ
จิ้นเลยแนะนำให้ใช้ แร่ภูเขาไฟใบหยกนะ
แล้วเขาไฟใบหยกมาหว่าน
ตอนที่แนะนำนั้นข้าว หว่านแล้วทำแล้วใช่ไหม
ครับข้าวทำแล้วครับ
ข้าวอะ
เลยว่าไม่ได้ใช้ไอ้ตัวเทนเดอร์หมักครับ
อ๋อเพราะว่าไม่ได้ใช้
เพิ่งจะมาเจอที่หลังครับ
เนื่องจากว่าดีดเยอะก็เลยหนีเป็นนาดำเป็นลงทุนด้วยการลงทุนสูงนะ
ใช่เป็นนาดำ ครับ
นาดำเพื่อจะหนีข้าวดีด
ใช่ครับ
ท้ายสุด นาสวัสดิ์แนะนำแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนี่นะ
ครับ
ให้มาใช้ซื้อมา10 กว่าลูกมาใส่แปลงนี้
15 กระสอบ
15 กระสอบ15 กระสอบ เนื้อนา15 ไร่หว่านไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
ปรากฏว่าเป็นยังไงครับตอนนี้ข้าวกำลังออกเลยนะสวัสดิ์พูดสิแทนผู้ใหญ่พยับหน่อย
ข้าวกำลังออกแล้วครับครับ ใช่ครับ ข้าวดีดนี่ลดลงครับแล้วก็ไม่โตข้าวดีดไม่โตไม่แตกกอครับค่อนข้างจะบางลง
อ๋อข้าวดีดไม่แตกกอ
ครับ
แล้วก็ลดลงไป
ลดลงไปครับ
ลองถอนข้าวดีดมาสักต้นที่มันไม่แตกกอดูที่อ้าวนะสวัสดิ์ดูเลยถอนมาเลย และปริมาณลดลงนะ
ครับ
โอเคโอเคชัดเจนครับพี่น้องครับ
เนี่ยครับ
นี่ฮะนี่ข้าวดีนะฮะโอ้ยสุดยอดนี่มันไม่แตกมันยืนต้น
ครับ ครับ ไม่แตกกอครับใช่
มันต้นเดียว
ไม่แตกกอ
เนี่ยมันต้นเดียวจริงๆนี่ข้าวดีครับโอ้โหนวัดชัดเลย
ครับ ปกติ จะแตกกอ
แล้วก็ไม่ลดลงไป
ครับลดลงไปครับ
บางตา
ครับ
เอาเป็นว่า ใช้ผู้ใหญ่พยับใช้ใบหยกอย่างเดียว
ใช่ประโยชน์อย่างเดียวครับ
ใบหยกเป็นตัวตัดตอนตัดวงจรข้าวดีดด้วยการที่ว่าเราลดเคมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
บวกเคมีกิโล
5 กิโลครับ
5 กิโลนะครับใช้ใบหยก1กระสอบบวกเคมี5
ครับ
โล
ครับ
ข้าวดีดไม่แตกกอและที่สำคัญคือ ข้าวดีดบางไปเลย
ใช่ครับ
เป็นไงครับนาผู้ใหญ่
อย่างนี้ ได้เกี่ยวครับ
อย่างนี้ได้เกี่ยวได้ผลผลิตนะ
ครับใช่ครับ
ผู้ใหญ่พยับน่าจะพอใจนะ
ครับ
นะสวัสดิ์ก็พอใจไหม
พอใจครับ
ใช้ได้นะครับ
ครับ
ผ่านนะครับฝากพี่น้องเกษตรกรสุดท้าย
ครับ
เชื่อมั่นได้
ครับเชื่อมั่นได้ครับ
แต่แร่ภูเขาไฟใบหยกเลย
ครับได้ภูเขาไฟใบหยกนะครับ
สุดยอดครับโอเคครับขอบคุณนะสวัสดิ์ครับนี่เป็นแปลงตัวอย่างอีกแปลงหนึ่งครับ
ครับ ครับ
ที่เปิดใจใช้แร่ภูเขาไฟใบหยกแล้วครับ
ครับ
จริงๆใช้ชุดสี่สหายนะครับ
ครับ
ข้าวดีดไม่แตกกอจริงๆครับและที่สำคัญคือลดน้อยลงไปในแปลงของผู้ใหญ่พยับ
ครับ
ที่ อำเภอเมืองนะครับตำบลท่าล้ออำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับอีกหนึ่งแปลงครับสวัสดีครับน้าสวัสดิ์ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดี